ใครที่ต้องการอยากจะสร้างรายได้ในวงการอสังหาริมทรัพย์บ้างนะคะเมื่อก่อนพี่ทิพย์เองก็มีความฝันว่าเราต้องการอยากจะสร้างรายได้ในวงการอสังหาริมทรัพย์แต่เราคิดว่าเราต้องเรียนรู้เยอะ แล้วก็เราต้องมีเงินด้วย เราถึงจะสามารถอยากเข้าไปสร้างในธุรกิจในอสังหาริมทรัพย์ได้ แต่ทุกคนค่ะพี่ทิพย์ไปเรียนรู้มาทุกคนค่ะในกลุ่ม community นะคะทุกคนค่ะพี่ทิพย์ไปเรียนรู้มาว่าการที่เราจะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นั้น มันมีหลายนายหน้าเลย แต่ที่พี่ทิพย์สนใจมากนั่นก็คือนายหน้ารับจำนองและขายฝากทุกคนค่ะ เพราะมันมีข้อดีที่ว่าคือหนึ่งเราไม่ต้องลงทุนและงานจบเร็ว จบอาจจะสามถึงเจ็ดวันก็จบแล้วทุกคน พอจบเร็วเป็นไงคะเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเร็วนี่คือพี่ที่ชอบเลย ถ้าวันนี้ทุกคนค่ะ ใครที่ต้องการอยากจะเรียนรู้ในการที่จะเป็นนายหน้ารับจำนองขายฝากทุกคนค่ะพี่ทิพย์แนะนำเลยให้เข้าไปเรียนรู้กลุ่ม community เข้าไปเรียนรู้ฟรีทุกคนเข้าไปเรียนรู้ฟรี และในนั้นเขาจะมีไอเดียมากมายเลยที่จะทำให้เราได้เลือกไอเดียหรือว่าเลือกช่องทางตามที่เราต้องการตามที่เราถนัดเลยพี่ทิพย์เองคือชอบนั่นแหละการเป็นนายหน้ารับจำนองและขายฝากวันนี้ถ้าใครอยากที่จะเรียนรู้อยากจะเข้าไปกลุ่ม community นี้ทุกคนค่ะสามารถอยากทักแชทมาได้เลย